ครับคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแปลงมือถือจากมือถือ Android เนี่ยให้หน้าตาเหมือน iPhone 11 แล้วก็เป็น iOS 13 นะครับ พอดีเจอแอปแอปหนึ่งนะครับที่มันสามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยมาสาธิตให้ดู มือถือที่ผมสาธิตตัวนี้เป็นมือถือ Xiaomi นะครับ iPhone 11 เนี่ยมันจะเป็นบ่าใหญ่นะ แต่ตัวนี้มันเป็นบ่าเล็ก แต่ไอตัวแอปเนี่ยมันสามารถทำให้บ่าตัวนี้เป็นใหญ่ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ท่านไปที่ Play Store นะครับ Play Store เดี๋ยวขอเข้า Play Store หน่อย เข้าที่ Play Store นะครับ ให้ท่านพิมพ์คำว่า iPhone 11 พิมพ์คำว่า Phone 11 นะครับ PHONE แล้วก็ 11 ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเลือกแอปตัวที่ 2 นะครับ แอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้ นะครับ แอปตัวนี้ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วของผมนะครับเนี่ยท่านก็ทำการกดติดตั้งเลยนะครับ มันจะเขียนว่า iPhone ไม่มี i นะ มันจะเป็น Phone 11 Launcher OS 13 iLauncher Control Center นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ การตั้งค่าของตัวเครื่องมือถือ Android นะครับ เปลี่ยนหน้าตามันเปลี่ยนพวกไอคอนอะไรต่างๆ การตั้งค่าทั้งหมดที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ จะคล้ายๆกับ iPhone 11 iOS 13 เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็หลังจากทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ทำการกดเปิดเลย ป้าบเข้าไป ทีนี้การเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมี ตัวนี้ต้อนรับนะครับ เราก็ดู เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตค่าแอปนะครับ ว่าทำการเซตค่ายังไง ตัวนี้ Swipe to select wallpaper หมายความว่าเขาให้เราเลือกว่าเราจะเอา wallpaper ตัวไหน wallpaper ก็คือภาพพื้นหลังนะครับ USE iPhone 11 Launcher Wallpaper นะครับ อยากได้ตัวไหนก็จะมีให้เราเลือกเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ ท่านชอบตัวไหนท่านก็เลือกเอานะครับ ซึ่งเป็นการเซตค่าครั้งแรก นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวไหนดี ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กด get start นะครับ กด get start ตัวนี้ ทีนี้เขาบอกว่าอนุญาตให้ iPhone 11 Launcher เนี่ยเข้าถึงรูปภาพสื่อวิดีโอในอุปกรณ์คุณนะ ถ้าเราไม่อนุญาตมันจะทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับ ต้องอนุญาต โอเค อนุญาตให้ iPhone 11 Launcher ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหม ก็โอเค อนุญาตนะครับ ถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยมันจะทำงานร่วมไม่ได้ จากนั้นก็โอเค enable enable แปลว่าเปิดนะครับ ก็โอเค ทีนี้อนุญาตให้แสดงทับซ้อนไหม หมายความว่าอนุญาตให้แอปนี้แสดงทับ แอปอื่นที่คุณกำลังใช้อยู่ ซึ่งอาจจะรวมถึงการใช้งานแอปเหล่านั้น หรือรูปลักษณะที่เปลี่ยนการทำงาน หมายความว่าจะไปทับการทำงานของรูปแบบเดิมนะครับ ก็คือตัว Launcher ที่มากับพร้อมกับตัวเครื่องอะตัว Launcher ตัวนี้จะไปทับตัวเดิมนั่นเองก็กดเปิดครับ เพื่อเราจะได้หน้าตาของ iPhone ตัวนี้มา จากนั้นการแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือนนะครับเนี่ยเวลาเราเปิดตัวนี้ปุ๊บนะครับ เวลามันมี Messenger มามันก็จะลักษณะข้อความอะไรต่างๆ มันจะโชว์เหมือนกับ iPhone เลยนะครับ ก็ทำการกดเปิด Enable นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ตั้งค่าการเข้าถึงนะครับ การแจ้งเตือน หมายความว่าถ้ามีการแจ้งเตือนมา ถ้าเราต้องเปิดตัวนี้มันถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ต้องเปิดตัวนี้ iphone 11 Launcher ตัวนี้ กดเปิดป้าบเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องอนุญาตนะ อนุญาต โอเคครับ จากนั้นนะครับ Full Screen ก็ให้หน้าตาตัวเนี้ยมันเต็มจอนะครับ อนุญาตให้มันเต็มจอ Full Screen นะครับ กด get ตัวนี้ get start จากนั้นมันก็เริ่มทำการเซตค่าครับ เราจะเห็นว่าจะมีปุ่มลอยของ iPhone มาด้วยนะ เห็นไหม นะครับ ปุ่มลอยมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้การใช้งานลองเลื่อนหน้าจอลองเลื่อนขึ้นอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเลื่อนขึ้นจะบอกว่า set iPhone 11 Launcher as default home หมายความว่าตั้งค่าให้หน้าจอตัวเนี้ยนะครับ มันเป็น default คือ default คือหน้าหลักนะครับ ก็กดตัวนี้ set default เสร็จแล้วนะครับ เลือกแอปหน้าแรก ปกติเนี่ยตัว Launcher ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ แต่เราจะเลือกไอ้ตัวนี้แทน ให้ตัวนี้ทำงานแทนตัวแรก นะครับ ก็กดจดจำนะครับ จดจำแล้วก็เลือกตัวนี้ซะป้าบเข้าไป นะครับ จากนั้นหน้าตาก็จะเป็น ของ iPhone 11 ที่เราตั้งแบบก็จะกลายเป็นถาวรทีนี้ นะครับอ่ะลองเลื่อนหน้าจอลงครับ ทีนี้ป้าบเข้าไป เนี่ยมันจะมีลูกเล่นขึ้นมานะครับ มีลูกเล่นโผล่ขึ้นมาอ่ะลองเลื่อนขึ้น พอเลื่อนขึ้นปุ๊บมันจะบอกว่าให้คุณกดยอมรับนะ มันถึงจะทำงานได้ก็กด yes ครับ เนี่ยกดอนุญาตให้แก้ไขระบบ นะครับลองเลื่อนลงใหม่ จากนั้นเราก็จะปรับได้ไหม นะครับ มันจะถามแค่ครั้งแรก นะครับ จะถามแค่ครั้งแรก โอเค ลอง นะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ ทีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยมันยังเป็น แหว่งแค่ตรงกล้องใช่ไหม เราอยากให้มันเหมือน iPhone 11 ตัวนี้มันจะมีตั้งค่ามาด้วยนะครับ มีตั้งค่ามาด้วย เนี่ยก็กดเข้าตรงนี้นะครับ iPhone 11 ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่าของตัวแอปนะ ก็ลองไล่ทีละตัวนะครับ Control Center Control Center มีอะไร จะเป็นลักษณะตัวโชว์ด้านบนนะครับ ตัวโชว์ที่เราลากลงมาน่ะ มันจะมีตัวโชว์ เราสามารถกดเพิ่มได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรเพิ่ม กดบวกเข้าไป ลองดูนะครับ อีเมลไม่เอา เอาอะไรอีก Security ลองดู มันเพิ่มได้ อ๋อ ได้แค่นี้นะครับ กดย้อนกลับ จากนั้นกด yes ครับเพื่อเซฟ อันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับพวก Messenger นะครับ Message ที่ตอนที่เรา เปิดปิดแบบเนี้ยนะครับ มันจะมาโชว์นะครับ มันจะมาโชว์ นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะ มันก็เลยยังไม่โชว์นะครับ อันนี้ก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดไว้ ต่อมาตัว Assistive Touch นะครับ คือตัวนี้นะ ตัวนี้มันเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันเปิดแล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ตัวธีม X Home Bar X Home Bar ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมัน ตัวธีม ก็คือหน้าตา อันนี้เราเลือกมาแล้วนะครับ โอเค อะไรอีก Desktop Desktop ก็คือพวกไอคอนหน้าจอนะครับ อยากให้มันสีมัน5นะครับ อยากให้กี่อันกี่อันก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ นะครับ เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าตัวนี้ เนี่ยครับ ถ้าเราเลือกเยอะไอ้ตัวนี้มันก็เล็กลง ถ้าเราเลือกใหญ่นะครับ เดสก์ท็อปเราเอาสักสีก็พอ นะครับ ไม่งั้นไอคอนมันจะเล็ก ลองปรับกลับไป เนี่ยเห็นไหม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งค่าอีกครับ อะไรอีก icon size icon size หมายความว่าไอคอนที่อยู่ในนี้นะครับ อยากให้มันเล็กมันใหญ่ตั้งได้ นะครับลองให้ปรับให้ใหญ่ขึ้น นะครับ ลืม Active มันต้องกด Active โอเคเห็นไหมนะครับจะใหญ่ขึ้นละ ทีนี้นะครับจุดสำคัญเลยที่จะทำให้หน้าตาเหมือน iPhone 11 นะครับ คือบ่าตรงนี้นะครับ ให้เรามากดติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปปั๊บ เนี่ยบ่าตัวนี้โผล่ขึ้นมาได้เห็นไหม นะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับรูปกล้องเล็กๆด้วยนะ ตัวนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ lock screen ล่ะนะครับ ล็อกหน้าจอ ล็อกหน้าจอแล้วก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ Utility ตรงนี้ นะครับ อันนี้เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศนะครับ Wallpaper เนี่ยครับ เราสามารถตั้งค่าได้อีก Wallpaper มาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะ โอเค ก็เลือกเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยอยากเซตค่า นะครับลองออกดิ เนี่ยเห็นไหม นะครับ เนี่ยไอตัวที่ message ที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะมาโชว์ตรงนี้ โอเค ตัวไหนอีกลองไปตั้งค่าดูข้างในครับ ลองเซตค่า แต่ว่าตัวที่สวยก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเค ลองตัวล็อกดิ lock screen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  จะมีรูปแบบให้นะครับ จะมีสแกนลายนิ้วมือ มีปริ้นลองเลือกปริ้นครับ นี่ จะมีให้เราเลือกก็สมมติว่าผมเอา1 2 3 4ก็แล้วกัน นะครับ เขาบอกว่า confirm 1 2 3 4 your new print 1 2 3 4กด done นะครับ ก็น่าจะเสร็จละ โอเค ก็มีการตั้งค่าเยอะนะครับ มีตัวตั้งค่าเยอะเลย ก็ลองไปเล่นดู เนี่ยครับ ตอนนี้ก็หน้าตาคล้ายๆ 11 ละ นะครับ แต่ธีมตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเปลี่ยน wallpaper ใหม่ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ลองโหลดมาเล่นดู ครับ ทีนี้สำหรับคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยหลังจากลงไอ้ตัว Launcher ตัวนี้แล้วคีย์บอร์ดจะยังไม่เปลี่ยนนะ คีย์บอร์ดจะเป็นของ Android นะครับ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนท่านจะต้องลงตัวแอปตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Smart Keyboard นะครับ Smart Keyboard Smart Keyboard Smart Keyboard เนี่ยมันจะมีหน้าตาก็คือมันจะมี skin ที่เป็นลักษณะ skin ของ iPhone นะครับ มันจะมี skin ของ iPhone อยู่ เดี๋ยววิธีการติดตั้งแอปตัวนี้ท่านดู คลิปผมจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านก็ลองไปดูวิธีการติดตั้งกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเวลาเราเซตค่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเราจะพิมพ์มันจะหน้าตาเหมือนกับ iPhone เป๊ะเลย คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองเข้าตัว Google ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าเรากดเข้าไป เนี่ยครับ ตัวคีย์บอร์ดของ iPhone ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราก็สามารถทำตั้งค่าเปลี่ยน มันมีหลายตัวนะ ให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการปรับแต่ง iPhone เนาะ ปรับแต่งหน้าตามือถือ Android นะครับ ให้เป็น iPhone 11 แล้วก็ iOS 13 นะ ท่านไหนมีมือถืออยากลองเล่น อยากลองเปลี่ยนดูก็เล่นดูครับ บางท่านใช้ iPhone อยู่แล้ว พี่เอาสายชาร์จให้เหมือนด้วยไหม <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ อันนี้แค่ปรับแต่งเล่นๆนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ทำแอปออกมาให้เราลองใช้เยอะนะครับ ใน Play Store ก็ลองไปเล่นดู โอเคครับ ก็มาฝากกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ